ท่ามกลางหิมะร่วงโรยลงมาในคืนที่ทำให้หนาวสั่นฉันได้เห็นเธอคนนั้นดูท่าทีมันหลงทางมากับฉันก่อนสิคนดีให้ฉันคนนี้ได้มอบอุ่นไอเอนกายคงจะยากใช่ไหมที่มาได้ถึงขนาดนี้ถ้าจะอยู่ที่นี่สักพักกับฉันยังไม่เป็นไรยินดีให้เธอได้คุยด้วยกันเท่าที่ต้องการ
ไปแล้วเราผิดไหม
ที่ขี่ม้าโพนี่ไปตบหน้ายมบาล ตอนนั้นเรากำลังแช่ออนเซ็นอยู่ที่นรก แล้วเราก็เจอกับม้าโพนี่ตัวสีขาวที่มีสีน้ำตาลกำลังแช่ออนเซ็นอยู่เหมือนกัน เราก็เลยบอกมันว่าฉันอยากออกไปจากที่นี่อ่ะ ที่นี่มันหนาวเกินไป โพนี่ก็เลยบอกว่างั้นเอามา1 ล้าน ฉันจะพาเธอออกไป เราบอกโพนี่ไปว่าเราไม่มีตังค์ติดตัวเลยสักบาท มีแค่500 บาทเอง โพนี่เห็นเราสงสารก็เลยช่วยเราแบบฟรีๆ โพนี่ให้เราขึ้นขี่หลัง แล้วโพนี่ก็บินออกนอกอวกาศ เราดีใจมากที่จะได้กลับดาวพลูโตแล้วเพราะเราคิดถึงพ่อกับแม่ของเรามาก ทันใดนั้นสิ่งที่ฝันของฉันก็ได้จบลง เพราะยมบาลไล่เอามีดลายคิตตี้ไปจิ้มตูดโพนี่อย่างรุนแรง แล้วฉันก็ห้ามยมบาลเอาไว้ว่าเฮ้ยอย่ามาฆ่าอีโพนี่นะ ตอนนั้นฉันก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากเอาแต่บอกให้ยมบาลหยุด แล้วโพนี่ก็พยายามเร่ง speed เพื่อพาฉันกลับดาวพลูโตให้ได้ แล้วตอนนั้นยมบาลก็ไล่เอาปืน